นะครับ ดีไม่ดีนะครับ เกาะแห่งนี้นะครับ อาจจะมีโพรงนะครับผมซึ่งสามารถที่จะไปเชื่อม ที่ทางหมูป่าอะคาเดมี่ติด ถ้ำอยู่ในใต้น้ำก็ได้นะครับ ซึ่ง นักสำรวจไม่ว่าจะต่างประเทศหรือประเทศไทยนะครับผมโอ้ยังไม่สามารถที่จะมาสำรวจเกาะแห่งนี้ดูนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับมันมีอะไรไม่รู้นะครับ เต็มซอกหินไปหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องดูครับผม มันสวยงามมากแล้วก็มันลึกลับมากนะครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเป็นเกาะแม่ม่ายนะครับ ใครที่อยากสามีโดนสามีทิ้งนะครับ มาขอพรเกาะแห่งนี้ ก็สามีจะกลับมาหา คืนดีด้วยอะไร <laughs> ในที่สุดข้าก็ มาถึงเกาะ ร้างลึกลับแห่งนี้ข้าได้ไปหาประวัติมานะครับท่านผู้ชม เกาะแห่งนี้นะครับมีนะครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่า เป็นเกาะร้างที่ไม่มีใครสามารถที่จะเข้ามาได้ น้อยคนนักที่จะค้นพบและค้นเจอนะครับ ซึ่งคนเฒ่าคนแก่เรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะแม่ม่ายนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เกาะแม่ม่ายนะครับ ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยวแล้วก็ ดูนะครับพื้นที่นะครับ ดูเว้งว้างเต็มไปหมดนะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ วันนี้เราได้มา เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกวิชิตับมาเจอนะครับ ผมแล้วก็ไปหาข้อมูลว่าเกาะแห่งนี้นะครับ มีชื่อว่าอะไรนะครับ เกาะแห่งนี้ไม่มีชื่อในสารบบแห่งประเทศไทยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งคนเฒ่าคนแก่เรียกมานะครับว่าเป็นเกาะแม่ม่ายนะครับผม แล้วก็แหล่งน้ำแห่งนี้นะครับ เป็นแหล่งน้ำ ไม่มีชื่อนะครับ เป็นแหล่งน้ำที่อาจจะเป็นโพรง ทางน้ำไหลไปหาแม่น้ำแยงซีเกียงที่ประเทศจีนก็ได้นะครับ ใต้พื้นพิภพนี้นะครับ ซึ่งยังไม่มีนักสำรวจนะครับ เข้ามาสำรวจ พื้นน้ำแห่งนี้นะครับ ว่ามันจะมีโพรงไปเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำแยงซีเกียงหรือเปล่า เพราะว่าเกาะแห่งนี้นะครับ น้ำแห่งนี้นะครับ ไม่แห้งสักทีนะครับ ไม่เคยแห้งนะครับ ประวัติศาสตร์มาเป็น หลายยุคหลายสมัยนะครับ ไม่เคยแห้งนะครับ ดีไม่ดีนะครับ เกาะแห่งนี้นะครับ อาจจะมีโพรงนะครับ ผมซึ่งสามารถที่จะไปเชื่อม ที่ทางหมูป่าอะคาเดมี่ติด ถ้ำอยู่ในใต้น้ำก็ได้นะครับ ซึ่ง นักสำรวจไม่ว่าจะต่างประเทศหรือประเทศไทยนะครับ ผมโอ้ยังไม่สามารถที่จะมาสำรวจเกาะแห่งนี้ดูนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับมันมีอะไรไม่รู้นะครับ เต็มซอกหินไปหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องดูครับผม มันสวยงามมากแล้วก็มันลึกลับมากนะครับ เดี๋ยวอุชจับจะพานะครับผม นะครับชมนะครับรอบๆเกาะแห่งนี้นะครับผม ก็แนะนำนะครับไม่ ให้ลูกเล็กเด็กแดงนะครับเข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเป็นเกาะแม่ม่ายนะครับ ใครที่อยากกับสามีโดนสามีทิ้งนะครับมาขอพรเกาะแห่งนี้ก็สามีจะกลับมาหา คืนดีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับตามคนเฒ่าคนแก่พูดไว้นะครับผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับลองดูนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่การเดินทางมาที่นี่นะครับมันค่อนข้างที่จะลำบากมากนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมไม่แนะนำให้มาคนเดียวและก็ไม่แนะนำให้มาโดยไม่มีผู้เชี่ยวชาญลงมาด้วยนะครับผมนี่นะครับเกาะแห่งนี้อยู่มีเนื้อที่ไม่ใหญ่นะครับประมาณ 0.00001 เอเคอร์แค่นั้นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม แล้วก็คาดว่าเกาะแห่งนี้อาจจะเชื่อมไปหลายๆเกาะนะครับ แม่น้ำแห่งนี้อาจจะเชื่อมไปหลายแหล่งหลายๆแม่น้ำนะครับอาจจะเป็นมหาสมุทรแอฟริกาหรือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับผมนะครับน้ำแห่งนี้นะครับไม่เคยแห้งขอดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับและก็น้ำแห่งนี้นะครับอาจจะมีโพรงนะครับผม หินนะครับที่จะไปเชื่อมนะครับ หลายๆแม่น้ำในทั่วโลกนะครับผม ซึ่งเราก็ยังไม่การันตีนะครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะพาวนนะครับ ย้อนกลับมาคืนนะครับผม เรายังไม่การันตีนะครับเพราะว่ายังไม่มี ผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถพิเศษทางด้านนี้มาสำรวจนะครับผม นี่นะครับเกาะแม่ม่ายนะครับผมที่คนเฒ่าคนแก่ได้พูดไว้นะครับในที่สุดนะครับผมเราก็มาค้นพบเราก็มาเจอนะครับโอ้โหพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหนะครับมันช่างสวยงามเหลือเกินจุดยอดตรงนั้นนะครับถ้าไปนั่งเซลฟี่เนี่ยมันช่างสวยเหลือเกินนะครับผมแต่ใครจะมาเซลฟี่ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าเกาะแห่งนี้นะครับผม มันค่อนข้างที่จะ เปลี่ยวนะครับผมและก็ลึกลับมากนะครับ ไม่แนะนำนะครับผมนะครับผมถ้าไม่มีผู้เชี่ยวชาญอย่างก็เช่นผมนี้นะครับพามาห้ามมาเด็ดขาดนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เกาะแม่ม่ายของเรานี่นะครับได้ค้นพบเจอโดย ทางผมนะครับนี่ผมมาเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกนะครับผมมาเห็นแล้วผมเห็นอะไรที่แปลกๆผมก็เลยถ่ายลงไปนะครับก็มีคนคอมเมนต์มามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวช่อง108,900นะครับก็เข้ามาทักทายอยากที่จะเข้ามาสำรวจนะครับผมหรือแม้กระทั่ง ช่องข่าว 000000000 Daily News นะครับก็เข้ามาทักทายเหมือนกันนะครับอยากจะให้พามาสำรวจนะครับแต่อุ๊ชิตับยังไม่รับปากนะครับเพราะว่าเกาะแห่งนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็แม่น้ำนี่ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ถ้าท่านตกน้ำแล้วนะครับ อาจจะไหลร่างของท่านนะครับ ไปสู่ มหาสมุทรแปซิฟิก หรืออาจจะไปโผล่ที่แม่น้ำแยงซีเกียงก็ได้นะครับ นี่นะครับผมโอ้นะครับ เนื้อที่ไม่ใหญ่นะครับ แค่ 0.000.01 เอเคอร์แค่นั้นเองนะครับผม อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวยงามมากนะครับ เกาะแม่ม่ายนะครับผมใครนะครับผมพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับ ที่โดนเมียทิ้งที่อกหักนะครับ นั่งเรือมาขอพรนะครับผม ท่านจะได้อาจจะคู่รักอาจจะกลับมาก็ได้นะครับ ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ที่ได้พูดไว้นะครับผมโอเคครับผมอุ๊ชิตับก็ขอสำรวจเกาะแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็มีโอกาสก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็จะหาอะไรดีๆมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันวันนี้อยู่กับเกาะแม่ม่ายนะครับ ช่างสวยงามเหลือเกินนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับตะพึดตะพือไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับ สวัสดีครับผม